ข้างหลังอะตรงสนามบิน
บ้านตัวอย่างหรือเปล่า
ทอม
ว่าไงครับ
หาลูกหาลูกอีกคนดิ
ปะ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 
ไอ้เหี้ยกูน่าไปตีปืนมากเลยมึงวะเวลาที่มันไม่ทำเลย เสาร์อาทิตย์แม่ง กระทืบหน่อยดี ถ้าเขาเล่นอยู่ในบ้านเราจะทำไงดีครับ
ระเบิดไงน้อง
ระบุใช่
อุ้ย
ใช่รอ
เราซัดเลยเหรอ
มาคันนี้ระบุแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มีมีระเบิด
ไม่เคยรออยู่แล้ว มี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 เยอะระเบิด
โอเค
ในรถมีสองลูก
นี่ถึงเวลาแล้ว
ตายหาหมดไอ้เหี้ย
บุกบุกบ้านตำรวจมาโดยยึดอาวุธ หมด
มันก็โดนบุกรุกไง ไม่โดนยึด
โดนบุกรุกเฉยๆใช่
อ๋อเหรอ
เขาไม่เห็น
นี่โดนอะไรบ้างครับ
ถ้าเขาถ้าเขามาเตือนแล้วอ่ะถ้าไม่ใช่เขาไม่เตือนเดี๋ยวถ้าเขามาเราก็เก็บ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอ๋อถ้ายาวเลย
เออ
อ๋อพรุ่งนี้เลยนะ
พี่มีถุงศพกันใช่ปะผมจะได้รออุ้มอย่างเดียวกันงั้นนะผมไม่มี เออพี่พี่พี่แบบแทงใครเป็นพิเศษว่าแบบล็อกเป้าใครเป็นพิเศษวะ
กระถินไงอาโทนี่ จะเอาใครหรอกมือส่งเอาหัวหมาป่าเท่านั้นแหละ
ส่งเลย
มุ่งอ่ะ มุ่งหัวหมาป่า
พี่
ก็เร่งค้างเหรอ
ไม่ของผม
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ต้องรอเลยวะเดี๋ยวดิ
ทำไมเขาไม่บุกเหรอวะถามจริงเพราะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเล่นกับแก๊งนี้ด้วย แต่ป้าแต่ป้าบอกว่าเป็นเป็นเขาเขาแบบมีอยู่แล้วนะปกติ
อ๋อรอบ้านเหรอ
ใช่ใช่
ปีนได้ป่ะลุงเข้าบ้านปีนได้ป่ะ
ไหนกันเลยวะ
สามร้อยลมจอดรออยู่
ชวนไปดิเก็บสามร้อยโลก่อนดิ
จึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรัก
ชวนลงน้ำพี่สามร้อยโลอ่ะเดี๋ยวนั้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาสีเหลือง
ไปเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้ว
เออลงน้ำแล้ว เอ้ยไอ้แวนต้องลงตัวนึงไปจอดใกล้ดิไปจอดใกล้มัน
เอาดิ
คนเลยละคนเลยรับไปเลย
ชนเขายิงก็โดนยิง
วิ่งวิ่ง
สวย
เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้ชนโดน
อ๋อไปกินยาเมื่อกี้ท่าวิ่งมันเปลี่ยน
สวยโอ้โหรอดได้ไงวะน่ะ
เฮ้ยมันมันวางระเบิดแล้วมันวางระเบิดแล้ว
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิดถอยถอยระวังระเบิดระวังระเบิดตามเลย
ถอยให้หมดเลยถอยให้หมด
ไม่ต้องเข้าบ้านไม่ต้องเล่นบ้านไม่ต้องเล่นบ้านเล่นตัวเนี่ยตัวบัมเล่นตัวบัมเล่นตัวบัมเดี๋ยวมันก็ออกมา
ไอ้เหี้ยตัวโดนเลยพี่ดา
เดี๋ยวมันก็ออกมา
ตัวหนึ่งปะผู้หญิงหล่นผู้หญิงหล่น
เอาดิเอาดินั่นน่ะเอาดิเดี๋ยวมันก็ออกมาเล่นเอง
หล่นอีกหล่นอีกคนขับหล่นตายตายตาย
ไปลงไอ้แจ็คลงไอ้แจ็คลง
เฮ้ยตัวนอกบ้าน
ตายเยอะมันตายเยอะ
เอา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 ไปไป
ลงวะ
ลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงเขาลงข้างนอกบ้านตายสองเออ
ลงก็ได้ลงก็ได้เดี๋ยวมันก็ออกมาไม่ต้องเข้าบ้านห่อเอาห่อเอา
ผมผมก็อยู่ผมยิงให้อยู่ผม
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ พิงโก้กดเคสเนี่ย
ไอ้อย่าหันหลังไอ้
เข้าในเล่นบ้าน
หันหลังให้มันนะ
ยาการเทเซอร์
ชุบหน่อย
มันติดไอ้ก๊อตมึงหันหน้าดี หันข้างๆก็ได้
พี่จิกวาง
เอเมลา
ชุบแล้วตีชุบตัวหนึ่งบูทหน่อยบูทหน่อย
สวยตัวนี้ ระวังระวังระวังตรงเนินระวังตรงเพื่อน ตายหนึ่งใช่ไหม
ลงหน่อยพี่ลงเล่นแล้วลงเล่นแล้ว
อะไรหูตายหนึ่งเอาไอ้ไม่ตาย
ตายเลยตายเลยตายเลยเร็ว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 โลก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 จริงโลกจริงโลกโลกโลก
ได้ห่อได้ห่อดิ
แจ็คโดนลุมแจ็คน้อง
ไหวผมไหวไปเลยติดเดี๋ยวผมโดนขี้ ผมปาดเลยสองกลับมาดิ
ยามลมเชยมา พาใจหน่วงหนัก
ชุบเพื่อนดิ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 
ตาย
พี่ต้องขอโทษ พี่
ห่อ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 แล้วไปห่อแล้วไป
ครบเล่มหน่อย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 
ตาย
เฮ้ย
ตายอีกตายอีก เฮ้ยโกหลบโกหลบ
ไหวเฮ้ย
เขาชุบกันเยอะ
ขอบูหน่อยครับเดี๋ยวผม
ก็เราไม่ชุบอ่ะชุบผมได้ครับ
ไหวชิวแหวว
ชุบผม
ชุบหน่อยชุบ
ชุบเหรอมาชุบเพื่อน
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ย
เออพี่ครบให้
ตาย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 
ชุบผม
หนึ่งน้อง
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
อาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธ
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธให้หมดครับ
ถ้าเขายังใช้อยู่ก็ปล่อยเขาโดนยึดไป
มันหมดแล้วเหรอ
ได้ไหมขอได้ไหม
ระวังพี่ติระวังพี่ติระวัง
ไว้ตัดก่อนไว้
พี่ติมียาชุบไหมกิ๊บไหมผมดิผมชุบเองพี่ติคอยเล่นเจ็ดสามสาม
ชุบเพื่อนได้ชุบใครชุบเพื่อนได้ชุบเลย
เดี๋ยวเอาเพื่อนขึ้นมาก่อน
ให้เพื่อนเด้งก่อนอุ้มเพื่อนขึ้นมาก่อนนะ
วันนี้น้อง เอาเวก
ลุงทอมมีไหมครับพี่นารายณ์มีป่ะ
เนี่ยเนี่ยป้นอยู่เนี่ยคุณตำรวจเนี่ยยืนนิ่งๆอยู่เนี่ย
รอบหนึ่งชนะแน่
หลักฐานนะครับ
ไหวชิวไหวชิว
ครับจะไม่ล้วงอะไรเลยครับ
เออโคตรจะมั่ว
ผมไม่ผมไม่ล้วงอะไรเลยครับพี่แดนนี่ตาผ่านเปล่าผมยังไม่ล้วงอะไรเลยอาวุธผมก็ผมก็ยกนั่งยกมืออยู่อย่างเงี้ย
อะไรกันนะ
อ่ะพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอ
ผมก็นั่งยกมืออยู่อะ
ชุบเองครับเดี๋ยวเราไล่ชุบเองครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ยเพื่อนเลย
ไอพี่เดี๋ยวนี้ผมไม่ลดเลย
ครับลุงลุงเก็บอาวุธ
เมื่อผมไปอมตะเลยอะเมื่อกี้
ต้องเอาก่อน
รอดูกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโปรเทค
ใครล้วงจับเลย
ตีเก็บอาวุธด้วยครับตีเจ้าบ้านให้หมอชุบได้นะครับหมอชุบได้นะ
ไหว
มันแทงกูเลยอ่ะ อ๋อชุบแล้วครับ
ไม่ไปเร็วขึ้นรถตัวนี้มา แล้วนะ
ไม่ได้เจอภาพแบบว่าก้มไปปามาแต่ภาพไม่ตรงอ่ะ และตัวที่หลบไม่ได้ด้วย
เรื่องผมไม่ลดผมงงว่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นก่อนด้วย
เหมือนอมตะอะพี่
นั่นคือมึงโดนโดนแทงแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนไม่ได้โดนอะ ไม่ลดเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไปเลย
ไม่มีกระเป๋าไปเลย
แปดแปดจุดแปดร้อยละแปดจุดเจ็ด
ไม่มีอะไรแล้วครับ ครับ ขอขอเงินแดงครับก่อนนะครับพี่เป๋าหนึ่งหกหนึ่งครับ ผมอะไรนะหนึ่งหกหนึ่งครับพี่ สองพันปะ สามพันนะพี่
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ขวาไออยู่อยู่ขวา
เมื่อกี้ยาเมื่อกี้โคตรโกงเลยเว้ย ยานั่นแหละที่เราใช้อะโคตรโกง
ไหวไม่ไหวไม่ไหวลงไม่ไหว
โกงจัดอะ
ไอ้แบ็คคิวกระตุกกระตุกกระตุกแบ็คคิวตาย
โอ้
ตำรวจแล้ว
ตอนนี้รู้แบบมากอ่ะคือภาพเพิ่มตรงยับหมดเลยอ่ะ
เอาไปก่อนเถอะ
ไม่ลง
นงมานงมานงมานง
กินยา
นวงจัดนวงจัด
สองตัวสองตัวโคตรวับ
ไม่ไหวไม่ไหวนวงนวงนวง
แยกกันครับหยุดครับหยุดครับแยกกันครับ
ได้ได้ได้
โอ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าเห็นไหม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตำรวจตำรวจตำรวจไม่เห็นหรอ
โอ้ย ไง
หยุดครับ หยุดครับ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ตำรวจครับในเรเบลเขาบวกกันแล้วนะครับไม่ไหวนะบอกก่อน
ครับเพื่อนอยู่เยอะครับ
หวาแบบไม่
ต่อยกันต่อยกันนะเฮ้ยต่อยกัน
เยอะสอง
ครับหยุดครับหยุดครับหยุดครับ
ไม่จบ
อะไรในเรเบลเข้าไป
หยุดครับ
ไม่ตรงครับมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหม
พูดดิ เนี่ยใช้ไม้ไม่ยอมไม่ยอม
มึงเข้าใจไหมด่ากูเนี่ยมึงดูดิว่ามันไม่ตรงอะ
ไปจุ๋ย
ไม่ตรงไม่ตรงนี่ไม่ไหวไง
เหี้ย
เสียงอะไรวะนะ
ไม่อะไรไม่อะไรเนี่ยอะไรไงมีอะไรแม่ มีเหี้ยนี่ปากดีอีกแล้วปากดีอีกแล้ว ปากดีปากดีเรื่อยๆเหี้ยนี่
ตรงนี้หยุดตรงนี้หยุดตรงนี้หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดตรงนี้หยุด หยุดหยุดหยุดแยกย้ายแยกย้าย
จะโดนพี่ขึ้นมา
เอ้ยเราข้างใน
ไม่ไม่ใช่ข้างใน
ข้างในด้วยไม่เห็นไม่ได้เพื่อนโดนข้างในอ่ะ เลยเบลอ่ะ
คนละคนละคนละไฟปะ มันเดี๋ยวมันมีแค่แค่นี้นี่
แล้วเพื่อนโดนตรงไหน
ข้างหลัง ตรงนี้ไหวอยู่
นี่ปล่อยเลยนี่ปล่อยเลย โอ้ย ถ้ากระตุกจัดอะแบบว่าตุกจัดอะ
ไอโชคไปตัดต่อยดิตัดต่อยตัดดิ ไหวชิวล่วงล่วง ล่วงอีกละ ชุบให้จ้า
เมื่อโทนี่ตีแซดที่เรเบล
โอเคขอบคุณนะเดี๋ยวขอบคุณ ตังนัวอยู่เลย
ทิ้งเพื่อนเลยเอ้ยมีคนโดนอยู่เห็นป่ะตรงนั้นอะตรงปั๊มอะ เพื่อนเราโดนไว้อะ
มึงเข้าความพีรถดิโอ้มันน่วงมากเลยอ่ะไอ้แวน
เออป้าโดนปะวะใช่อาร์มสี่นะใช่ปะวะอาร์มสี่วะ
ไปฝันฝัน
เอาดิเอาดิเอาดิมันเดี๋ยวมันก็ลง
ฮอหน่อยฮอหน่อย
ไปเหนื่อยควาย
ชนรถครับ
เหี้ยอะไรมึงไงเหี้ยน่าเกลียดป้าไอ้สัตว์
ผมชนรถนะลุงผมชนรถ
ชนรถเหี้ยอะไรมึงเห็นคนป้าไอ้สัตว์
ดิมามึงมา
ร้องชนรถไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ฮอหน่อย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  แล้วลุงไปแล้ว
เอาศพนี้ไป
ได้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 มามามา
ลวงแล้วหนึ่งแจ็คเล่นได้ต่อ
พี่โท
ว่า
ต้องไป ผมได้ส่งมา
โทโทโทอุ้มไปไหนโทนี่อุ้มไปไหนผมล้ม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 อุ้มไปก่อน
พี่พี่มามาขึ้นรถมา
ไปเลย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 ไปเร็ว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 
เอาไปบอกรถหน้าคุกไป ไปบอกขวานี้ก็ได้
ใกล้เหรอ
ขวานี้ก็ได้ขวานี้ก็ได้กระดาษอะกระดาษขวาไง
เออค้างไอ้เหี้ยกระตุกจัด
ลงไปดิเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
ผมเบิกอ่ะ
บอกกันเลยบอกกันเลยนะ